เอาละครับ วันนี้ผมอยากเลือกตั้ง
ก่อนที่จะไปเลือกคุณเตรียมความพร้อมหรือยัง
เอาต้องรู้อะไรบ้าง
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อุ๊ยมันนานไหมอะ
ไม่นานหรอกครับมาฟังกัน อย่างแรกเลยนะครับ ปีนี้มีบัตร 2 ใบ 1 ใบเลือกคนอีก 1 ใบเลือกพรรคสสเขตมีทั้งหมด 400 คน
และสสบัญชีรายชื่อ
มีทั้งหมด 100 คน ก่อนจะกาดูดีๆ อย่าสับสนงงเบอร์ บัตรเลือกตั้งสสแบ่งเขตเป็นสีม่วงนะเธอ ให้กาที่ช่องทำเครื่องหมาย
แล้วถ้าเรากาทับเบอร์
บัตรเสียเลยนะครับ
โอเคจะได้ไม่เผลอเลย
บัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ สีเขียวเหนียวพรรค
จำง่ายๆสบายบือ
ตรวจดูให้แม่นทั้งโลโก้พรรคและก็ชื่อ อย่าไปกามั่วหน้างาน ไม่งั้นสุขิตในวันที่ดื้อ
มาเลือกตั้งกันเถอะใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราทุกคนที่มี
ไปใช้สิทธิ์กัน
ในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้เข้าคูหากัน ไทยโหวตไทยพร้อมเลือกคนที่เรารัก เลือกพรรคที่ชอบใจ เพราะมันเป็นหน้าที่ให้ไทยเรานี้
อย่าลืมนะ วันที่ 14 พฤษภาคมนี้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน แต่ก่อนกาดูให้ดีๆ เบอร์ของพรรคอาจไม่เหมือนเบอร์ของสสเขต และเบอร์ของสสเขตพรรคเดียวกันอาจไม่เหมือนกันในแต่ละเขต ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่กกต.หรือ #ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์